สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ยมราชครับ มารอขบวนที่ 969 เดินทางจากกรุงเทพปลายทางทุ่งสงครับ เป็นรถเปล่า ไปรับทหารเรือผลัดหนึ่ง ตอนนี้โผล่มาแล้วครับ รถออกมาแล้ว ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง เวลา 12 นาฬิกาตรงครับ โน่นครับมาแล้ว นี่คือเวลาเที่ยงตรงที่แดดเปรี้ยงๆนะครับ รถนั้นเคลื่อนมาแต่เครื่องกั้นยังไม่ลง ทหารเรือผลัดหนึ่งปี 2567 ก็มาจากทุ่งสงนะครับ ขบวนบรรทุกทหารจะมีสองขบวนนะ จากทุ่งสงแล้วก็จากหาดใหญ่ อันนี้จะเป็นรถเปล่านะครับ เสียงสัญญาณดังขึ้นแล้ว แต่เครื่องกั้นยังไม่ลง ทำงานยาวลงฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้น ฝั่งเพชรบุรี ลงไปข้างหนึ่งครับ ฝั่งโน้นก็ลงแล้วครับ ฝั่งนี้แหมมีผู้จอดนะ แต่เครื่องกั้นไม่ลงก็ต้องเดินหน้าต่อ ตัวรถค่อยๆเคลื่อนมาครับ เครื่องกั้นลงได้แล้วครับ ตอนนี้ลงได้แล้ว ลงได้แล้ว ลงได้แล้ว มอไซค์ มอไซค์ระวัง เอ้า โอ้โห ฉิวเฉียดครับ ก็ยังมีคนฝ่าอยู่บ้างนะครับ มาแล้วนะ ขบวนที่ 969 ได้หัวรถจักร GEA ทำขบวน เดินทางไปทุ่งสง แล้วก็จากทุ่งสงครับกลับมาบางซื่อ จากบางซื่อทำขบวนต่อ ไปพลูตาหลวงครับ ส่งทหารเรือ PEA 4554 ที่ข้างตัวรถเขียนว่ารถจัดเฉพาะครับ มีรถไดวูปรับอากาศ ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน